คนนี้แหละเพื่อนแท้แตงโมไม่ยอมนอน-ทำทุกทางเพื่อให้เจอเพื่อน กรณีข่าวนักแสดงสาวคนเก่งแตงโม นิดาพลัดตกเรือจมแม่น้ำใต้พระราม 7 ซึ่งผ่านมาแล้วกว่า 24 ชั่วโมง ขณะนี้ยังไม่พบเธอ ทุกคนทุกหน่วยงานต่างช่วยกันทำทุกวิถีทางเพื่อหาเธอให้เจอ ขณะที่เพื่อนสนิทต่างมาอยู่ที่ท่าน้ำเพื่อเฝ้ารอที่จะได้พบเพื่อนในเร็ววัน โดยหนึ่งในนั้นคือแอนนา ทีวีพูลเพื่อนแท้ที่สนิทร่วมทุกข์ร่วมสุขรู้จักกันมานานกว่า 17 ปี หลังเสร็จจากงานก็มารอที่ท่าน้ำไม่ยอมหลับยอมนอนพร้อมระบุว่าทำทุกอย่างที่ทุกคนแนะนำก็ยังหาไม่เจอ รอปาฏิหาริย์และอยากเจอแล้วอยู่ไหนกัน นอกจากนี้ก็มีดาราสาวโมอามีนา เบิร์ดแฟนหนุ่ม และคุณฮิปโปที่อยู่รอตลอดไม่ไปไหนท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างมากมาย